งานของครูเป็นงานพิเศษ ผิดแปลกกว่างานอื่นๆ กล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญ ก็คือว่า ครูจะหวังผลตอบแทนเป็นยศศักดิ์ ความร่ำรวย หรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ ผลได้ส่วนสำคัญจะเป็นผลทางใจ ซึ่งผู้เป็นครูแท้ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้ว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระราชทานแก่ครูอาวุโส เก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก
นายรัญจวนถามพันธ์ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยห้า การศึกษา ระดับปริญญาเอกสาขาการบริหารการศึกษาจาก Adamson University ฟิลิปปินส์ บรรจุเมื่อปี พศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ที่โรงเรียนบ้านโคกกลาง อำเภอลืออำนาจ จังหวัดอำนาจเจริญ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโคกกลาง อำเภอลืออำนาจ จังหวัดอำนาจเจริญ วิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ รางวัลและความภาคภูมิใจ รางวัล Teacher Award สาขาการบริหารการศึกษาจากสพท เมื่อปี พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด รางวัลครุสดุดี จากสำนักงานครุสภา เมื่อปี พศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก และเป็นคณะกรรมการอ่านผลงานทางวิชาการของผู้บริหารสถานศึกษา ที่เสนอขอเลื่อนวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ คติในการทำงาน กายิราเจ กายิราเถนัง ทำอะไรทำจริง นายไสว ไพกุมพันธ์ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน พศสองพันห้าร้อยห้า การศึกษา ระดับปริญญาโท สาขาการบริหารการศึกษาจากมหาวิทยาลัยรามคำแหง บรรจุเมื่อปี พศสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ที่โรงเรียนบ้านโนนสูง อำเภอเสนางคนิคม จังหวัดอำนาจเจริญ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนดอนชีหนองมะยอด อำเภอลืออำนาจ จังหวัดอำนาจเจริญ วิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ รางวัลและความภาคภูมิใจ รางวัลสถานศึกษาแบบอย่างการจัดกิจกรรมการเรียนรู้และการบริหารจัดการตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง จากกระทรวงศึกษาธิการ ปี พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และรางวัล หนึ่งแสนครูดีจากหน่วยงานกระทรวงศึกษาธิการ ปี พศสองพันห้า ร้อยสี่สิบเก้า คติในการทำงาน จงทำตัวให้ดีที่สุด และประเมินผลงานตัวเองอย่างถูกต้อง นางจริยาวดีพดาเวศ เกิดเมื่อวันที่ เก้า มกราคม พศ สองพันห้าร้อยห้า การศึกษา ระดับปริญญาโท ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาหลักสูตรและการสอน จากมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี บรรจุเมื่อปี พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ที่โรงเรียนบ้านไร่ขี อำเภอลืออำนาจ จังหวัดอำนาจเจริญ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านไร่ขี อำเภอลืออำนาจ จังหวัดอำนาจเจริญ รางวัลและความภาคภูมิใจ โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ประเทศไทย จากหน่วยงานมูลนิธิ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ปี พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และรางวัลหนึ่งแสนครูดีจากครุสภา ปี พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด คติในการทำงาน ทำหน้าที่ให้ดีที่สุด นางนภาดาโสภสิงห์ เกิดเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน พศ สองพันห้าร้อยห้า การศึกษา ระดับปริญญาตรี คณะศึกษาศาสตร์ สาขาภาษาไทย จากมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ บรรจุเมื่อปี พศ สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ที่โรงเรียนบ้านโนนคูน อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านไร่ขี อำเภอลืออำนาจ จังหวัดอำนาจเจริญ รางวัลและความภาคภูมิใจ รางวัลหนึ่งแสนครูดีจากครุสภา ปี พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และเกียรติบัตรครูภาษาต่างประเทศดีเด่น จากสกสคอำนาจเจริญ ปี พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด คติในการทำงาน ทำหน้าที่ให้ดีที่สุด นางนิตยาพร ภัยกุมพันธ์ เกิดเมื่อวันที่ สี่ กันยายน พศ สองพันห้าร้อยห้า การศึกษา ระดับปริญญาโท สาขาหลักสูตรและการสอน จากมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี บรรจุเมื่อปี พศ สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ที่โรงเรียนบ้านคำน้อย อำเภอปทุมราชวงศา จังหวัดอำนาจเจริญ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านฟ้าห่วน อำเภอลืออำนาจ จังหวัดอำนาจเจริญ คติในการทำงาน รักเด็กให้เหมือนลูกหลาน รักเพื่อนร่วมงานเหมือนครอบครัว นางสาวบุญส่งธนุพันธ์ เกิดเมื่อวันที่ สิบ กรกฎาคม พศ สองพันห้าร้อยห้า การศึกษาระดับปริญญาตรี คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช บรรจุเมื่อปี พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ที่โรงเรียนชุมชนเปือยหัวดง อำเภอลืออำนาจ จังหวัดอำนาจเจริญ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านกรุงชัย อำเภอลืออำนาจ จังหวัดอำนาจเจริญ รางวัลและความภาคภูมิใจ เป็นครูวิทยาฐานะครูชำนาญการ เมื่อปี พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด และเป็นครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ เมื่อปี พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ คติในการทำงาน ทำวันนี้ให้ดีที่สุด นางพัชนีมาศนอก เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม พศ สองพันห้าร้อยห้า การศึกษาระดับปริญญาตรี ครุศาสตร์บัณฑิต สาขาการประถมศึกษา จากวิทยาลัยครูอุบลราชธานี บรรจุเมื่อปี พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ที่โรงเรียนบ้านขนุน อำเภอกันทลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านยางช้า อำเภอลืออำนาจ จังหวัดอำนาจเจริญ รางวัลและความภาคภูมิใจ เป็นครูสอนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ที่ทำให้เด็กอ่านออกเขียนได้ ซึ่งเป็นรากฐานของการเรียนรู้ทุกระดับชั้น ตั้งแต่ปี พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด จนถึงปัจจุบัน ระยะเวลารวมทั้งสิ้น สามสิบแปด ปี และได้เลื่อนเป็นครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ปี พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม คติในการทำงาน ทำวันนี้ให้ดีที่สุด นางไพศรีพงเกต เกิดเมื่อวันที่ เก้า พฤษภาคม พศ สองพันห้าร้อยห้า การศึกษาระดับปริญญาตรี สาขาประถมศึกษา จากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช บรรจุเมื่อปี พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ที่โรงเรียนบ้านทันสมัย ตำบลมหาชัย อำเภอปาปาก จังหวัดนครพนม ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนดอนชีหนองมะยอด อำเภอลืออำนาจ จังหวัดอำนาจเจริญ คติในการทำงาน ทำวันนี้ให้ดีที่สุด นางภาวณีสลางสิงห์ เกิดเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ พศ สองพันห้าร้อยห้า การศึกษาระดับปริญญาตรี วิชาเอกประวัติศาสตร์ วิชาโทภาษาไทย จากวิทยาลัยครูอุบลราชธานี บรรจุเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบ ที่โรงเรียนบ้านป่งเปือย ตำบลนาโศก อำเภอเมืองมุกดาหาร จังหวัดมุกดาหาร ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านยางช้า อำเภอลืออำนาจ จังหวัดอำนาจเจริญ คติในการทำงาน ทำวันนี้ให้ดีที่สุด นางมยุรีปัญญาสาย เกิดเมื่อวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยสี่ การศึกษา ระดับปริญญาโท สาขาหลักสูตรและการสอน จากมหาวิทยาลัยรามคำแหง บรรจุเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ที่โรงเรียนบ้านขนุน อำเภอกันทลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านกุดสิม อำเภอลืออำนาจ จังหวัดอำนาจเจริญ รางวัลและความภาคภูมิใจ วุฒิบัตรครูภาษาไทยสู่ความเป็น Master Teacher รุ่นที่สอง จากคณะครุศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ร่วมกับสพท.และมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม และรางวัลหนึ่งแสนครูดีจากครุสภา ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า คติในการทำงาน อัตหิอัตโนนาโถ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน นางสิริการมาศขาว เกิดเมื่อวันที่สองธันวาคม พศสองพันห้าร้อยสี่ การศึกษาระดับปริญญาตรี ครุศาสตร์บัณฑิต วิชาเอกนาฏศิลป์ จากวิทยาลัยครูอุบลราชธานี บรรจุเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ที่โรงเรียนบ้านโคกสูง ตำบลนาผือ อำเภออำนาจเจริญ จังหวัดอุบลราชธานี ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านดงมะยางหนองนกหอ อำเภอลืออำนาจ จังหวัดอำนาจเจริญ รางวัลและความภาคภูมิใจ ครูปฐมวัยดีเด่นระดับเขตพื้นที่การศึกษา จากสพป.อำนาจเจริญ ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม รางวัลครุสดุดีจากครุสภา ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบ และรางวัลหนึ่งแสนครูดีจากครุสภา ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า คติในการทำงาน มุ่งมั่น มองไกล จริงใจ จริงจัง นางสิริพรเหนือโชติ เกิดเมื่อวันที่ แปด กุมภาพันธ์ พศสองพันห้ ห้าร้อยห้า การศึกษา ระดับปริญญาโท วิชาการบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี บรรจุเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบหก ที่โรงเรียนบ้านโนนสูง อำเภอบุญทริก จังหวัดอุบลราชธานี ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนประชาสามัคคี อำเภอลืออำนาจ จังหวัดอำนาจเจริญ รางวัลและความภาคภูมิใจ เป็นผู้ประสานงานกับหน่วยงานต่างๆในระดับยอดเยี่ยม รางวัลผู้นำการพัฒนาวิชาชีพครู และบุคลากรทางการศึกษา จังหวัดอำนาจเจริญ จากเลขาธิการคณะกรรมการสกสค ได้รับคัดเลือกให้เป็นครูดีที่เรายกย่อง จากกระทรวงศึกษาธิการ และรางวัลผู้มีวิถีปฏิบัติที่เป็นเลิศ ในการพัฒนาการศึกษา จากเลขาธิการคณะกรรมการสกสค คติในการทำงาน ทำวันนี้ให้ดีที่สุด เพื่อบุตรหลานเจริญรอยตาม นางละออทองเถา เกิดเมื่อวันที่ แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้า การศึกษา ระดับปริญญาโท สาขาหลักสูตรและการสอน จากมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี บรรจุเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ที่โรงเรียนชุมชนเปือยหัวดง อำเภออำนาจเจริญ จังหวัดอุบลราชธานี ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนอนุบาลลืออำนาจ ชุมชนเปือยหัวดง อำเภอลืออำนาจ จังหวัดอำนาจเจริญ รางวัลและความภาคภูมิใจ รางวัลครูการงานพื้นฐานอาชีพดีเด่น จากกระทรวงศึกษาธิการปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด รางวัลครู Teacher Award จากกระทรวงศึกษาธิการ พศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า รางวัลครูโอเบกอวอร์ดเหรียญทองจากสพท ปี พศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด รางวัลหนึ่งแสนครูดีจากครุสภา ปี พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด รางวัลครูดีในดวงใจจากสพท ปี พศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด รางวัลครูผู้ฝึกสอนนักเรียน ได้รับรางวัลพระราชทานทายาทหม่อนไหม จากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี กรมหม่อนไหม กระทรวงเกษตรและสหกรณ์